สวัสดีค่ะ แม่บ้านพิใจนะคะ รหัส สองห้าศูนย์ ค่ะ ทำงานกับ BeNeat มาได้เข้าปีที่หกแล้วค่ะ วันนี้แม่บ้านจะมาแนะนำอุปกรณ์แม่บ้านออนไลน์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ว่าจำเป็นต้องใช้กิจวัตรประจำวันของเรานะคะ อันดับหนึ่งตัวไม้ม็อบผ้า ที่มันเตรียมมาสองอันก็คือมันจะเป็นตัวสำรองเผื่อว่าเราไปใช้อีกบ้านหนึ่งหรือว่าลืมนะคะ แล้วก็เตรียมไปสองชิ้น ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นถังน้ำสำหรับใส่น้ำยาถูพื้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นถังพับได้ยืดได้หดได้นะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือจะเป็นแปรงขัดห้องน้ำนะคะ น่าจะป้าบ้านจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะขาดไม่ได้เลยค่ะ คือไม้รีดน้ำนะคะ ตัวนี้จะช่วยทุ่นแรงของเราได้เยอะมากค่ะ ในการล้างห้องน้ำนะคะ สิ่งที่สำคัญตัวนี้เครื่องดูดฝุ่นค่ะ ตรงนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ผ้าซับน้ำเวลาเราเข้าห้องน้ำ เป็นผ้าซับน้ำล้างห้องน้ำนะคะ แล้วไอ้ตัวนี้ก็คือจะเป็นผ้าทำความสะอาด เช็ดบนโต๊ะ โต๊ะอาหาร แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะคะ ถุงขยะที่เราต้องเตรียมไปขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้ถุงมือสำหรับทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ลูกกลิ้งสำหรับขจัดขนแมวฝุ่น พวกอุปกรณ์ล้างห้องน้ำก็จะมีแปรงมีฟองน้ำสำหรับชักโครกข้างฝากระจกนะคะ ไอ้ตัวนี้จะใช้สำหรับที่มันสกปรกนิดหนึ่งตามผนังที่มีคราบสบู่ แล้วก็จะมีน้ำยาซันไลท์ที่เราจะใช้เป็นประจำ แล้วก็จะมีน้ำยาทาง BeNeat ไอ้ตัวนี้ทำความสะอาดเด็กประสงค์นะคะ และที่สำคัญไอ้ตัวนี้น้ำยาตัวใหม่ของทาง BeNeat ใช้ดีมากค่ะ สำหรับขจัดคราบสบู่บนกระจกคราบเตาแก๊สหัวก๊อกนี่คือได้ดีมากค่ะ ไอตัวยิ่งไอตัวที่แม่บ้านเคยใช้นะคะ ที่เป็นเครื่องดูดที่เป็นคราบเหนียวๆเหลืองๆคือไม่สามารถไหลออกนะแม่บ้านเอาเทๆแล้วก็ขัดคือสามารถออกมาเป็นสแตนเลสใสว้าวเลยนะคะแม่บ้านเราใช้กับตัวเองนะแม่บ้านก็เคยแนะนำให้ลูกค้าซื้อด้วยค่ะไอตัวนี้แล้วที่สำคัญขอบคุณทาง BeNeat ด้วยนะคะ ที่ทำจัดกระเป๋าไอ้ตัวนี้ให้แม่บ้านเดินทางสะดวกและเก็บของภายในได้เยอะ ขอบคุณมากๆค่ะ เปิดตัวข้างในให้ดูนะคะ เราจะมีซิปเปิดตรงข้างหน้านี่ค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้คือตรงนี้ก็คือจัดอุปกรณ์ แล้วก็จะมีน้ำยา มีอะไรใส่เป็นนี้คือเครื่องดูดฝุ่นสามารถใส่ได้นะคะ สะดวกพกง่าย ด้านข้างนี้ก็คือเราจะเอาไว้ผ้าหรือว่าอะไรก็ได้ฟองน้ำอะไรก็ได้นะคะ ด้านหลังนี้เราก็จะมีเปิด ช่องอุปกรณ์ไม้ม็อบ แล้วก็สามารถปิด แล้วก็สามารถซักผ้านี่เวลาเดินทางขึ้นบันไดหรือว่าคอนโดนี่คือสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอบคุณทาง BeNeat ด้วยค่ะที่มีโอกาส ให้มีวันนี้ด้วย แม่บ้านภูมิใจมากๆค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ ขอบคุณมาก